วัสดีครับทุกคนวันนี้เพื่อนจะมารีวิวกับตัวนี้นะครับกับ ener-g นะครับตัวนี้เป็นเครื่องดื่มกลิ่นเลมอนผสมชาเขียวสกัดโสมสกัดและวิตามิน B6 B12 ตัวนี้เห็นเล็กๆอย่างนี้ครับก็คือ 50 มิลลิกรัมนะครับขายอยู่ที่ 20 บาทโอเคครับเรามาอ่านส่วนประกอบก่อนกินนะครับในนี้ก็เขียนว่าเป็นน้ำเลมอนจากน้ำเลมอนเข้มข้น 0.7% ชาเขียวสกัดนะครับ 0.125% โสมสกัด 0.02% คาเฟอีนนะครับ 0.0005% วิตามิน B12 นะครับ 0.005% วิตามิน B6 นะครับ 0.004% อ่ะโอเคครับเดี๋ยวเราจะมาลองรีวิวกันนะครับว่ามันเป็นยังไงกันบ้างแต่ถ้าเกิดอ่านตามส่วนประกอบนะครับก็ไม่มีอะไรครับก็คือชาเขียว สารสกัดจากชาเขียวโสมแล้วก็วิตามิน B6 กับ 12 แค่นั้นเองก็มีอยู่แค่นี้เอง โอเคครับเดี๋ยวเรามาชิมกันนะครับว่ารสชาติเป็นยังไงมันอันเล็กมากเลยนะ ตึ๊ด ตึ๊ด โอเคครับแกะมา โอ้โหมีล็อกอีกในอีกชั้นหนึ่งนะครับเป็น อ่ะแกะออกมานะครับ ชึด เฮ้ยกลิ่นหอมต้องยอมรับนะว่ากลิ่นเลมอนเขาหอมโอเคคราวนี้ก็เท อ่ะได้หนึ่งเป๊กนี่แหละครับ หมดขวดแล้วหมดขวดก็หนึ่งเป๊กหนึ่งช็อตนี่นะครับที่แบบอะไรนะเนี่ยเป๊กหนึ่งได้เท่านี้นะครับก็คือสีก็คือเหมือนกับน้ำมะนาวนะครับแต่กลิ่นเขาบอกอันนี้ยอมรับนะหอมกลิ่นเลมอนมากโอเคครับคราวนี้มาชิมรสชาตินะครับว่าเป็นยังไงกันบ้าง น้ำเลมอนธรรมดาทั่วไป เอาตรงนะถ้าเกิดกินรสชาติเนี่ย น้ำเลมอนธรรมดาทั่วไปแบบไม่ค่อยเปรี้ยวไม่ค่อยหวานมากนะมันออกเป็นรสแบบหวานนิดนึง ก็ไม่หวานมากอ่ะให้เลมอนรสชาติที่หวานไม่ชอบไม่ใช่เปรี้ยวถ้าเกิดใครคาดหวังรสเปรี้ยวนะครับไอ้นี่ไม่ตอบโจทย์คุณแต่ถ้าเกิดชอบกินเลมอนแบบหวานๆไอ้นี่ตอบโจทย์คุณอยู่ ก็โอเคก็ถือว่ารสชาติใช้ได้นะครับก็ ถ้าตามส่วนประกอบนะครับมีหลายคนเพียงอ่านในคอมเมนต์นะครับในพวกพันทิปในพวก YouTube นะครับหรือว่าคลิปอื่นๆเขาก็บอกว่าเนี่ยมันกินแล้วก็สดชื่นนะครับแต่ถ้าเกิดเราดูส่วนประกอบก็มีวิตามิน B6 กับ B12 อ่ะที่ทำให้สดชื่นขึ้นแล้วบางคนนะครับบอกว่ากินแล้วมันเอ้ยโต้รุ่งได้ก็แน่นอนนะครับตรงนี้มันมีคาเฟอีนนะครับดังนั้นถ้าเกิดเราอ่านส่วนประกอบเลยไม่แปลกใจเมื่อเกิดคุณมีคาเฟอีนนะครับคุณจะให้ความสดชื่นนะครับแล้วก็มีวิตามิน B6 กับ 12 ก็โอเค มันก็ประมาณนี้แหละมันก็แบบพูดตรงๆนะถ้าอ่านตามส่วนประกอบอ่ะมันไม่ได้เวอร์แบบที่เขารีวิวนะครับดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดเราจะอ่านจะกินอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับอย่าเพิ่งเชื่อรีวิวเราต้องอ่านส่วนประกอบด้วยเมื่อเราอ่านส่วนประกอบแล้ววิเคราะห์ตามวิทยาศาสตร์นะครับเราก็จะรู้ว่าเฮ้ยทำไมคุณกินแล้วถึงได้สดชื่นนะครับก็มันมีคาเฟอีนนะครับทำไมคุณกินรู้สึกกระเปรี้ยกระเป๋าเงี้ยมันก็มีวิตามินบีก็แค่นั้นเองครับมันไม่ได้มีอะไรเยอะกว่านี้นะครับแล้วก็มีสารสกัดจากชาเขียวกับโสมโอเคครับก็ขอจบการรีวิวคลิปนี้ไปแต่เพียงเท่านี้นะครับแล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับและชอบก็ฝากกดไลค์กด subscribe กดแชร์ด้วยนะ